วัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเป็นยำต้อนว่ะสถาน,นีรถไฟลาวจีนเลยตัวนั้นกลางคืนกัมีแสงวับสวยเลยมีคนการเว้นตุ๊ดดิบอ่ะตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอตต้งแล้วเนาะนี่มันจะมีน้ำไหลตไวแบบนี้เลย จะว่าเวลาเขาเอาเ่าต้องเอาอยู่ทาั้งลุ่มคนเห็นปะเอาทั้งลุ่มคนนี่ต้องในลุมไปในน้ำซ้อนขึ้นมาเนี่ยเห็นปะเห็นปะวิธีการเอากางจอกๆเนาะอู้อุ้ยปลาโอเออแม่นปลาดุกปลาดุกนาด้วยตัวเดียวทัดสองนี่อุ้ยดิดปลาปักอู้ เดี๋ยวตามเบ็ดไสเดือนเแ๊่ไม่รู้จะได้ไปวันนี้ยาง่งนโอ้สิดุนะัดนคจะคิดเดียวคงเป็นทุกอน่าง ตามมันก็นดึกลงไปลุ่มเขาเลยสุก้มหาสมุทรเอาเตะกี้เห็้ยังนดีนกว่าเรียบร้อยนะคนเดี๋ยวเอาิ้ด็กลงไปเลยตอนนี้ก็ตามขี้กระเด็นเรียบร้อย เิดแฟตเรียบร้อยเยอบร้อยแนละ้วเดี๋ยวมลุ้นกันว่ามันชีกิ่นว่าปลามีเปกติม่นก็กินเนาะโอ้วันนี้ดึกๆเลยนะทุกคนเราจะมายามป่ากันที่ใส่ไวนะ้ใจ่มมันนี้ ได้จิกตูมันนี่ได้จิกตูมาเันรบกันตัวนี้ก็จะเป็นนันคูที่ว่าใส่ปากเมื่อวานนี้ไลาย่ยได้ประเทศยไว้นะทุกคนเนาะมันนี่กะทิมาทาเบิ่งอีกใส่เบ็ดไว้ถ้าเบิง่งเนาะว่ามันจะกลิ่นบ่มนี่กระตุกน,มมน้ำให้ลุงถ้าเบิ่งเนาะเนื้อใส่เดือด มาหาป้าอย่างเดียวนะวันนี้เราจะไปการกบพันพันเวียงนะวันนี้ผันเวียงเสดูหอกดูหอกเลยดูหอกว้าวไหมหอกหอกหอกโอ้โหไพเวนนี่นะโอ้โหเนี่ยต้องยิ้มๆนะทุกคนว่าเราจะมาการกบตรงนี้ก็เป็นวิธีการล่ากบนะครับทุกคนฝนตกลินลินเลยตามทุ่งไร่ทุ่งนานะแขมห้อยแขมหนองเลย หนองตัวนั้นก็จะเป็นหนองที่เราใส่เบ็ด มข้าเว้ยบเขาะนั่งเดือยๆๆไปแล้วโอ้มืนไปแล้วอุไลเนาะยืดไปข้างหลังนะสอะไรดิอ้ขี่กีเดียนขี่กีเดียนจะไปใส่เบ็ดได้ปนี่มีขี้เข็บก็มีจุ๊บนักหอกคนอะเตาไปต่ไปต Bahan hiasan ni, lekem nong ni wa, bent balang ni, bent balang ni, kau jumguai, tu kiet, kiet kuning ni, kiet nong, tu kubah, kiet nong.

ได้ยินเสียงดังจมเลยไปเลยเข้าไปในสมสมป่ากระสะรี่บร้ไม่ได้ซ้ำ Những nó ngôi nam đi Mình... mình ngồi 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 như anh bói <laughs> bà bói bói nè hết mất giúp bói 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 một บัวได้มันนอนอยู่เนาะมันไปก็นนอน่บันี้กานเวยารบุกตุดมันเห็ดเรียบร้อยบ่างใช่ัแม่นขนาดมันเห็ดบัวเมียเมื่อวร กับก้นทีนี้นะังมาเจาะไหมมันจะเป็นโคมกันเนาะกายยามโคมแล้วที่อันนี้มาเดี๋ยวอีเจ้กหน่อยเขาจะมาเจาะบ,บางไมล์นะทุกคนเนาะเขาจะกลับไปกินเบียร์ก่อน,น <c oughs> เดี๋ยวกลับไปยามันเบ็ดที่เอาใสาไ่ไว,ว้เนาะมันนี่พูดเฉยได้ปะปกติก็ใสก่กลางเว้นแต่มันนี่ฮันกลางคืนเนาะ เรามีเวลาส่งดึกดลลงนู้ลงนู้เห็นไหมวันนี้ผมจะพาทุกคนไป เป็นยำต้อนว่ะแั้มีขี้ด,ดินที่ไหนอยงางเราจะไปย่มยต้อนนาะทุกคนต้อนว่ะต้อนหรือใส่ต้ยมยำต้มแล้วแกงตงหน้าเมื่อกี้นี่ปนไปลากกบบ่ได้ไหม เทุ่งไทรทุ่งนานะตัวนั่นก็นจะเป็นอันสถานีรถไฟนะทุกคนเห็นปะแต่ว่าเขาอยู่ทางหลังเขาจะมีทุ่งนาสถานีรถไฟลาวจีนเลยตัวนั้นกลางคืนก็นมีแสงวับสวัยเลย,ยมีคนการม่นบกตุ๊ดได้บ่ Căn một kia này Mẹ này thì mình vượt mình nhìn cục rồi Ui, phải lắm mày hành là đi mày hành sao mà ตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดตุ้งแล้วเนาะนี่มันจะมีน้ําไหลจะแบบนี้เลยแต่ว่าเวลาเขาเอาเขาต้องเอาอยู่ทางลุ่มคนเห็นปะเอาทางลุ่มคนเนี้ยต้องได้ลงไปในน้ําซ้อนขึ้นมาเนี่ยเห็นปะเห็นปะวิธีการเอาเอาตุ้งนี่เนาะขู่เป้เป้าตอนนี้ยังไม่มีอย่าง เดี๋ยวจะเอาป่าขึ้นมาใส่ยังจับนิ่งๆเนาะอืมเดี๋ยวมันสิสั่นวินหัวเด้บ่มีเลยว่าบ่มีกับไปกินเหยื่อทิ่มเลย เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ที่ทุง่งนาข้างสถานีรถไฟนะทุกคนเราก็จะมายามตอนหาปลาหาปลาหากบมาบบกระพือขื่นเสียงน้ำก็ดังจกจกเอ้อุ้ย,ยปลาค้อปอาเม่นปลาดุกปลาดุกนาด้วย ตัวเดียวทัดปลาดุกนาเด้คนเอ้ย,ยม,มีปลาซิวอีกปลาซิวปลาดุกเว้ยเว้ยมีหอยนาะหอยก็มีส่วนในพานของเราก็จะกลับลงไปมัดตอนคือเก่าคือใส่ในมืออื่นเนาะมืออื่นก็มายามตอนเศร้าอีกก็ได้เนาะ ว่าเป็นฝนตกห้องก็มาตอนกลางคืนก็ได้เถือนตกไปหมดแล้วมีกุ้งด้วยเห็นกุ้งตัวว้าจุกุ้งเต้นอ้ป่านี่แม่ไข่ไดนะ้นี่นะนี่มาท้องมันตุยตุยปลาปลานไม่ไข่ ไปว่าว่าซั่นพอละเอา apa เบิดซั่นว่าโอ่ช่องนี้ดูดิปะปักอู้กะปูไปใส่ตะบุ้งน้อได้แต่ กุ้งหูแล้วน,นนะหอยเอาไหอยดีๆีโอ้ตายขาดตอนเลยเนาะโอ้แต่กุ้งลายอยู่ในกุ้งเ่ยก้อยกุ้งกินเนาะเอากุ้งม,มาก้อยกิน สามชีตูแล้วนี่ไงเราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะทุกคนเนาะนี่สัมนี้เขาก็ได้กินแรงแล้วเห็นป่าหอยเม่อต้มแก้มเล่าก็ได้นี่หมดแล้ว มแล้วเดะกุ้งในเดียว,ยวปลาน้อยดึกลงน้ำคนปลาน้อยนี่นี่ดินปลาแห่ปลาตองเดี๋ยวกุบนะ,นหะ,นะเห็นมันอยู่อ่ะโอเคทุคกคนเรากระเจี๊ับเมื่อน้ะเพื่อเป็ดกินตัวนี้นนนไ,ได้ยูคู่หนึ่งพอด้วย เดี๋ยวคู่นึงเก่แล้วเวจเป็ดเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นบนนี่ไหนบ่ได้นกเป็ดน้ำเลยตันนี้เดี๋ยวเปลงเป็ดน้ำตที่เขาทางมสสิบหน้าที่มาลองย่ำยำมั้งเนาะเป็ดทอา xe bé ข้าง không mong ใช่ประมาณ20:00น.ไปกินบ่ใช้มือเดียวถ่ายเนาะง่าย เห็น่มันยังมามกินเนี่ยยังเต็มอยู่เดี๋ยวลึกตรงไปไหมอีกเอกอชินท่ปะปลาทุตัวที่เราได้เมื่อกี้นี้ก็มาปิ้งกันทุกคนปิ้งใส่ก,กับ,กกบเป็ดเลยก็หากินจริงๆนะอ,นๆนอันนี้ปลาป,าปะปลาดุกม่ได้ปิ้ง้ว เก็อบป่ะกระดุกนะ่ะตัวนี้เนาะได้มามาเมื่อกี้นี้จามลงไปกลุ่นตอนนี้เราก็เอาหมูได้หมูป่านะหมูบ้านนี่แหละเ,เออเดีย๋ยวมาปิ้งต่ออีกอตอนนี้กำังปิ้งขาเป็ดตัวป่ากระดุกน่ะตอนนี้ เมนอนานอกระดุกนาโนนนี่คือกลบของพวกเราที่ไปก้านมายิงมานะกรบด้มันออ้โหเนนเนาะผลงานเพื่อนเนาะเนาะ จบนะครับคลิปนี้ก็ได้กบสำเร็จแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ s ไ r i b e ซองไปเลววิธีการไปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ตกงานไม่มีอะไรทำก็หาการอบกบกันอื่นหาปลาไปลรกันบายมันกินเลยไหมเนห่ยปลานยเห็นทไชัก เห็นเหรอสะลุยแล้วสรุปลงน้ำแล้วบม่บอกว่าแล้วค่อยไปตัวเล็บร้อยแล้ว